สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาผ่อนคลายความเครียด กับวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวด ป้ายด็อกแท็กหลังยันต์เกราะเพชรรุ่นสองพิธีเสาร์ห้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าของวัดห้วยมงคล นำมาให้ได้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของป้ายด็อกแท็กนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นนะครับ สังเกตมิติความหนาของพิมพ์นะครับ ก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะมนกลมหน้าผากโหนกนูน ก็จะมองเห็นลักษณะของเปลือกตาทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะมิติความหนาของริมฝีปาก แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาโค้งนูนแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องหนึ่งฝ่ามือก็จะมองเห็นลักษณะของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณราวนมขวานะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนซ้ายแล้วก็มิติของท่อนแขนขวา ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้าย ก็จะมองเห็นความคมชัดของร่องนิ้วโป้งแล้วก็ร่องนิ้วชี้นะครับ ลักษณะมิติของปลายเท้าขวานะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนมนก็จะมองเห็นลักษณะของปลายเท้าซ้ายที่ใต้เข่าขวานะครับ สังเกตมิติความหนาของฐานขององค์พระนะครับ ที่บริเวณสบายก็จะมองเห็นลักษณะของตัวเลขห้านะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระก็จะมีตัวอักษรระบุนะครับหลวงพ่อทวดแล้วก็ชื่อของรุ่นรุ่นห้าห้าห้าหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่ารุ่นตองห้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดของ ป้ายด็อกแท็กด้านหน้านะครับ ความคมชัด ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับ ป้ายนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดที่พื้นผิวของป้ายด็อกแท็กด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าของป้ายด็อกแท็กนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังของป้ายก็จะมีตาหลังยันต์เกราะเพชรนะครับ สังเกตความคมชัดของตาหลังยันต์เกราะเพชรนะครับ ที่ด้านบนก็จะมียันแล้วก็ตัวอักษรระบุยันต์เกราะเพชรนะครับ สังเกตตรงกลางของตาหลังยันต์เกราะเพชรนะครับ ก็จะมีการปั๊มรูปหลวงพ่อทวดลงไปนะฮะ มิติความลึกของรูปหลวงพ่อทวดนะครับ ที่ใต้ตาหลังยันก็จะมีลายเซ็นของท่านอาจารย์ไพโรจน์แล้วก็ชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ที่ด้านล่างก็จะหมายเลขจะเป็นหมายเลขของป้ายด็อกแท็กนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นลักษณะ พื้นผิวของป้ายด็อกแท็กด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหลังของป้ายด็อกแท็กนะครับ ก็เป็นการนำเอาวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้มาดูมาชมนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัด มีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจาก ป้ายด็อกแท็กเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของป้ายด็อกแท็กนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาดูมาชมมาผ่อนคลายความเครียดกับ วัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้อีกรุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคลนะครับ พระหลวงพ่อทวดป้ายด็อกแท็กหลังยันต์เกราะเพชรรุ่นสอง พิธีเสาร์ห้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ